ายบือจุนดาวข้าวดาวลมนมใจคอนอใจโตว่าช้างตัวนี้เป็นปากหัวคอยด้วยช้างตัวนี้มาจากป่าอุ้มไก่ป่าทึบด้วยว่าที ตีป่าพีดงติดตามมาว่าเจิญปะครูประปรามไรกับคือเดบางเถิดโอ้ขาไปไม่ได้ติดอ้วนพืชเจียมจากติดโมด้วยเจิญกุบาประปรามประเถิดกุบาประปรามจะตกไม้ตกแน่นอนแน่นอนเถิด ปากเลี้ยวจะมาพระช้าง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 ช้างนี้เป็นพระโอช้างที่มีตำหนิลิ้นการกระดานดำเล็บไม้ทนายโบสรังพึ่งสามาวหางปางทองหางผ้าธรณีสายปือจุนดาวข้าวดาวลมนมใจโคโนใจทองช้างนี้เป็นปากหัวโพยด้วยว่าช้างตัวนี้มาออกจำปาดงทุกคนว่าผีไตโหงไตหาผีป่าผีดงติดตามมาว่าเชิญทุกพระครูพระ ประปรามอะไรกับคือบางเถิดโอ้ขาไปไม่ได้ติดวนคือเทียมตามตินโมด้วยเชิญมาประปรามอะไรไปเถิดคือว่าประปรามเลยที่ตรงแน่นอนไม่แน่นอนเถิด พระนางโคกวาดีนางตีระวังเอ้ยจะมาพระช้างพระนางโคกวาดีนางตีระวังเอ้ยจะมาพระช้างพระนางโคกวาดีนางตีระวังเอ้ยจะมาพระช้างช้างนี้แปลจำพระโอ้ช้างเรียนมีตำหนิลิ้นการกระดานดำเล็บไม้ทนายบอดรังพึ่งสามาว
สวัสดีครับ สวัสดีช่องพลายทองเพชรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ของ ในงานประสิประสะช้างนะครับ
หางบางทองหางผ้าธรณีสายบือจุนดาวข้าวเราลมนมใจคอนอใจทองว่าช้างนี้เป็นปากหัวโผยด้วยช้างนี้ออกจากป่าทึบด้วยว่าผีไตโหงไตหาผีป่าผีดงติดตามมา
มีหมอเท่า คนเดียวนะครับที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับ ที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน เคยไปคล้องช้างมานะครับ
ว่าเชิญประครูประประปรามลายกลับคืนบางเถ
หมอบุญมานะครับ
ิดโอ้ข้าไปไม่ได้จิตอวนผืนเตรียมจับเตรียมโนด้วยเชิญกุบาประปรามไปเถิดกุบาประปรามจะตกแน่นอนไม่แน่นอนเถิดโรจึกโรจึก
กำลังไล่คาถาอยู่นะครับเนี่ย อืม
พระนาคาดนาข้ามนารามนาเกตสมุนนาเกตกราบดาเดอจะมาพระช้างพระนาคาดนาข้ามนารามนาเกตสมุนนาเกตนากราบดาเนอจะมาพระช้างพระนาคาดนาข้ามนารามนาเกตสมุนนาเกตนากราบดาเนอจะมาพระช้างช้างที่ไป
ตาหมึกก็มาแล้วครับ
ตามมาทุกงานแล้วครับ
พระโอช้าง
มาทุกงานนะครับ
มาช่วย
การเดินดำเล็บไม้
มาช่วยกันครับ
มาดู
ทนายโบสรัง
มาเอาตีเยี่ยมอย่าง
มาช่วย
หางบางทอง
ครับผม
พ่อใหญ่บุญมาครับ
หางผ้าธรณีสายบือ
ครับผม
จะมาดูแล
นี่ครับ
จุนดาวข้าวดาวลมนมใจคอนอใจทองว่าช้าง
แกทำพิธียังไงครับ ผมต้องมาดู
ครับผม
ที่นี่จะออกจากป่าดงทึบด้วยว่า
เพื่อจะได้ไปถึงจะไม่ดีเท่าพ่อใหญ่บุญมาก็เล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับ
ว่าผีใจโหงใจหาผีป่าผีดงติดตามมาว่าเชิญประตูประกับคือบังเถิดโอ้ขับไปไม่ได้ติดอวนคือ
ครับผมนี่คุณตาหมึกนะครับเอา ชมคุณตาบุญมาไล่คาถาต่อนะครับ
ผมแม่นตัวงานอันนี้ตัวน้อยนี่พงดงเลย
เตรียมจับตินโมด้วยเชิญบาประปรามไปเถิ
นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาแกนะครับ นี่น้องชาตินะครับ อันนี้ก็น้องเติร์กนะครับ ผู้มีประสบการณ์สูงครับครับผมโม
อะไรหมดแล้วล่ะลังเลยหมดลังหมดจากสนามมาลังเด้อ
เออ
หมดจากบ่ครับ
นี่คือพิธี รดน้ำช้างนะครับ
ถ่ายทางต้นเจ้าละถ่ายทางต้นเปิ้ล
เท่เท่ เท่ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอาเอาวิ่งหนีครับ โอ้ นี่คือการ ไล่เสลดไล่ออกนะครับ มีความสุขมากวันนี้ครับปฏิปสะนะครับ มีกล้วยล้อด้วย
จริงอะไม่มามัดมามัดอารมณ์รึมได้ยวงมองไอ้กันป่ามัดวางวางใจจะเรียบมาเดิม จริงเนี่ยคือเนี่ย
ครับผม
มัดไอ้แบบธรรมดาธรรมดาแบบกันเองมาบิกาบอก
กันเองกันเองนะครับ
รึมรึมนะมัด
พอหรือวะ
กันป่าจริงนะมัดวางใครจะเรียบเลยเด้อ
แอร์เลยบ่แอร์เลยบ่ นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาครับผมมากัน
ครับผม
สายันนะครับผู้ที่ถูกปฏิปสะ
ปฏิปสะ
รุ่นต่อไป
รุ่นต่อไป พระอาจารย์ไว้
พระอาจารย์ไว้ชันคำโตยังยังไม่ได้เป็นครับ
ไอ้สัตว์ ประมาณยัง
เอามาช่วยซื้อไว้กำลังใจเนาะ มาถ่ายคลิป อันนี้เฮียปุ้ยนะครับผม
ผู้มีประสบการณ์มากมายใน
มากมาย ในการจับช้าง
ฝึกช้าง
ช้างนะครับ แกเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ แกจะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา
นี่เลยมาต้องต้อง
เดี๋ยวมะมะมาหรอบ่ คนจำโพนะครับ อาจารย์
ให้ให้
อาจารย์บุญมานะครับ
สิทธิ์นั่งสิทธิ์โอยมือมามา
สิทธิ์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 ลูกศิษย์
คือแบบหมายถึงว่าให้
อ๋อนี่
เย่เย่
อ๋อ
ซีซีภาษาเขมรวรกรรม
อ๋อสิทธิ์สิทธิ์หมายถึงว่าแง่นะครับ คือว่า
สอด
สอดลงไปนะครับดูครับผม นี่คือเคล็ดนะครับเคล็ด หายากได้ หาชมดูยากนะครับ ยอยอยอ ครับอาจารย์บุญมานะครับ ก็มีสายันน้อยสายันยิมนะครับในการครับผม เป็นลูกมือนะครับเรียกว่าอะไรผู้ช่วยนะครับ
ครับผมผู้ช่วยครับช่วงนี้
ผู้ช่วยเป็น อาจารย์นะครับอาจารย์มานะครับ
เป็นหลาน
เป็นหลานนะครับต่อไปนี้แกคงจะได้เป็นอาจารย์เองนะครับ
เฮ้ย
ต่อไปนะครับ คนอารมณ์ดีนะครับ ก็อย่าลืมของดีนะครับฝาก เอฟ ซี นะครับอาจารย์บุญมานะครับ
โอ้ย
ครับผม ต้องขอของดีจากอาจารย์บุญมานะครับ พูดเล่น <laughs> พูดเล่นกันนะครับผมขำๆนะ หยอกกันนะครับ ครับผม อ๋อนี่คือ อันนี้เจ๊หญิงนะครับ นี่ครับคุณหญิงนะครับเสี่ยวหญิงนะครับ เจ้าของเอ่อเมตตานะครับเป็นแม่เมตตานะครับ เอ่อลูกสาวสายันนะครับ แล้วก็แม่สายัน แล้วก็สายันเองครับเนี่ย
การ
ครับผม แล้วก็ซีโอผมมาเองครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวให้เสร็จ ให้เสร็จพิธีก่อน อะไรครับ
ถ่ายแต่ซีโอผมก็ยอดยอดวิวผมขึ้นแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังผมเลย
ครับผมเบื้องหลังนะครับ
เสี่ยวไว้คุณว่าเขาเขาตื่นไหม
ครับผม
เริ่มตื่นแล้วไหมครับ
เอามา อ่าคุณคุณตาหมึกมาครับผมมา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  ครับผม ดูเหตุการณ์นะครับดูเหตุการณ์โอ้ ดูเหตุการณ์ครับเราถอยก่อนนะครับโอ้โห ดูหายากนะครับเหตุการณ์อย่างนี้ครับผม หายากมากเลยทึกมากแล้วขนาด
นี่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ขนาดขนาด คุณแม่เมตตาก็ก็ยังวิ่งหนีนะครับเมื่อกี้นี่ ครับผมไปกันเลยครับ มาตามมาเลยครับ ระทึกมากครับระทึกมากเลยครับ
ให้เห็นแค่เห็นแค่
หลบมุมครับ ไปกันแล้ว ผู้คนมากมายเลยครับ ครับสายันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นายก็พาไปตรงไหนนี่
ไปที่บ้านเขาเลยครับ กำลังหาทุนอยู่กำลังหาทุนอยู่ เออ หาทุนอยู่หาทุนซื้อไม้อยู่ นะครับแซวกันเล่นนะครับเฉยๆขำๆนะครับ เอาไม่ไปบ่ ก็เดินไปครับเป็นเป็นเป็นเพื่อนนะครับ เอาไปต้อนรับก็ได้นะครับเดี๋ยว ไปดูให้ก็ได้ครับ เดี๋ยวแขกมาเยอะที่บ้าน ครับผม ก็จะเดินเป็นเป็นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวตาตา ได้ไหม เดี๋ยวก็เดินไปรอเลยครับ